ก็คือถ้ามึงได้ปืนอ่ะกูก็ไปก่อนละกัน มันไม่มีอะไรมากหรอกพี่ ปืนกับปืนอ่ะก็วัดกันหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ ยิงไง ตายหาไปซะยิงใครไม่ยิงยิงน้องกู
Awesome.
เวีย
เออ
โอ้ย ไอ้เชี่ยนี่โปรปะเนี่ย
พี่บ้าสองคะมียาไหมไม่มีมามาตรงนี้มา
ไม่ ไม่มีเลยครับ
นี่นี่นี่
มีใจปะล่ะ
แก่จัด
เฮ้ย
Watch out!
มุกยัง
มี
นี่นี่
เก่าอ่ะ
Watch out!
โคตรเก่าเลย
ขอบคุณครับ
นี่
จะว่ามึงจะว่ากูแก่ว่างั้นเถอะเอ็มโอ้
เก่าไป เก่าไปโอ้มีแต่ใจอ่ะพูดมาได้ไงเนี่ย
อะไรก็ว่ากูแก่กูแก่เนาะ
นี่มันเก่า
แก่ไม่มีหัวใจไงล่ะ
Awesome.
ร้อยนัด
เก่า จริงๆอ่ะ
I got supplies.
ลูกเขียว
I got supplies.
น่าสงสารเขานะครับนะ
ครับผมครับพี่เป็นคนน่าสงสารอยู่แล้ว น้องมันชอบบูบี้อ่ะบูบี้
จะหนักไปทางเกียร์ซะแล้วตอนเนี้ย
มีใครต้องการคุณผมไหมไม่รู้พี่คุยคนเดียว
หนูหนูต้องการค่ะ
ต้องการอะไรฮะคุณหกเหรอครับหรือหรือต้องการพี่
นั่นไงเก่าอีกแล้ว
คูณหกค่ะพี่
อ๋อคุณหกเหรอโอ้
เลยไปจีบ
ลองดีใจมั้ง
ไปจีบเพื่อนลูกซะแล้ว
อ้าวเอ็ม
โอ้ย
แรงนะแรงนะ
โอ้ยรุ่นเดียวกับลูกชายพี่เลย
ไม่ได้ ได้เอ็มเอ็ม
แก่ก็ง่ายตายก็ยากผู้หญิงสมัยนี้
อุ๊ยแรง
อุ้ย โทษทีโทษที
อุ๊ยแรงอ่ะแก
เรียกว่าป้าดีกว่าเรียกว่าป้าดีกว่า
ไม่มีดาวตกไปถึงเพจคุณค่ะ
ครับผม ผมไม่อยากจะได้ดาวหรอกครับผมขอแค่ ไอ ดีไลน์ก็พอขอแค่
ขอแค่เธอ
ไอ ดี ไลน์แค่นั้นแหละ ได้หรือเปล่า
พี่ดอยสู้ๆนะครับเป็นไงพี่ดอยบอกพี่หนุ่ยสู้ๆนะครับ
ไม่มีค่ะ
ทำไมไม่คิดเลยอ่ะ
คุณค่ะพี่ด้อยสุดแล้ว
เข้าไปเอฟ
ไม่มีเยื่อใยเลยเหรอคือตัดตัดความสัมพันธ์พี่แบบนี้เลยเหรอน้อง
อ่าไม่มีไม่ใหญ่อยู่แล้วไม่ใช่สไปเดอร์แมน
คือพี่กับแบมแบมนี่กินกันไม่ลงเลยนะหน้าตาเอากงแล้วอะ
ไม่รู้จักพี่
แบมแบมคือใคร
อุ้ย แรงอ่ะ
ที่ร้องเพลงคู่กันกับลูกแพรไหมไทยไงเมื่อก่อน <laughs> ลั่นเลยตัวตัวลั่นเลย
อ๋อ
อ่าเฉยลั่นเลยครับ
พี่ตอบผมหน่อยครับทิชชู่เปียกเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไปตาก
เช็ดตูด
นะ ทิชชู่เปียกอะเอาไปตาก
วิ่งคู่กันไป เหนื่อยไม่ไรก็พัก
เขาไม่รักก็พอ
ป้าไม่ต้องกลัวหรอกคำพูดผมไม่ได้แรงขนาดนั้น
เฮ้ยนึกว่า นึกว่าจะเงียบเสร็จแล้วยังมีคนต่อให้เยอะ
เอาง่ายๆนะ
ไม่จำค่ะ
สวย
ป้าไม่มีอะไรที่จะระแคะระคายผิวหนังป้าได้หรอกเชื่อผมดิ
I got supplies. I got supplies.
แม่งเหนียวซะขนาดนั้น ไม่อยากบูบีป้าเลยอ่ะมันทำให้ผมดูแย่ น้องตุ้ยนุ้ยอย่าลืมมาส่งดาวให้พี่นะ
ไม่หนูไม่รู้จักพี่
โอ้โห
สวย
แรง
จบนะ
งอนกันงอนกันงอนกันเฉยๆแหมพี่ก็
จบนะ อ๋องอนกันอ๋อ
เขาแค่งอนกันเฉยๆทะเลาะกันก่อนขึ้น
อ๋อ
stream ก็ทะเลาะกัน
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ทะเลาะกันเรื่องมันนั่นแหละ
ต้นไตนี้
เรื่องมันหมูกระทะอ่ะ เขาบอกเขาจะกินมันผมบอกว่าไม่เอาไม่ให้กินเดี๋ยวอ้วนไม่เอาจะกินไอไอไอมันที่เอาไว้ทาเตาอ่ะ
อ๋อ
ใครเจอป้าก็ฝากดูแลแกหน่อยนะ สิบบาทยี่สิบบาทก็ให้แกติดกระเป๋าไปไปซื้อหมาก
เราจะไปเอาแฟร์ไหมเนี่ย
รอแฟร์พี่
เคี้ยว ไปซื้อหมากพลูเคี้ยว ปากเขาจะได้ไม่อยู่เฉยๆจะได้ไม่ไปกัดใคร ไม่ไปจิกไปแซะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปหน่อยค่ะ
เฮ้ย
ยิงมันพี่โอ้ติด
โอ้ โอ้ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้แย่งแย่งกันยิงยิงบอทนะ
โอ้โหบอลมาสองเลย โทษทีน้อง
เกินนะเกินนะ เด็กดื้อต้องโดนไม้หน้าสับครับโอ้พี่ดอยโหดเกิน
หุ้ยเชี่ยมันอยู่นี่
อุ๊ย
เฮ้ยบอดยิงมัน
หุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยบอดยิงมัน
บอด บอดยิงมัน
เชื่อว่าหนูไหวเอาดิหนูหนูหนูเอา
อยู่นี่อยู่ล่างเนิน
สองหนึ่ง
บอด
สองสองหนูได้เวลาหนูออนไฟแล้ว
โอเคนั้น
เฮ้ย
วิสามแยก
เนื้อล่างเนื้อล่างเลยพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยพี่โดนหัวผมโอ้พี่เอ
บ้านสามแยกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวกูน็อก เล่นเลยเล่นเลยเล่นเล่นเล่นช่วยเอ็มช่วยเอ็ม
เล่นอยู่แล้ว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 ดึงคนดึงดึงคนดึง คือมันเจ็บมากๆเจ็บมากๆมันร้องแล้วมันร้องว่าอ้าวอย่ายิงหนูเลย
สองตัวบนหลังคาสองตัว
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เอ็ม โฟร์ คูณสี่ไอ้
น็อกน็อก
เหี้ย
ตัวใกล้น็อก
เฮ้ย
โอเค
เหลือตัวเดียวดิ พี่
เอ้า แล้วมันขยับทำไมเอ็ม
ไม่ใช่พี่นั่งจ้องผมแต่พี่ไม่แตะ
เอ้า
เลขมันไม่ขึ้น
เดี๋ยวพี่แตะไม่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
พี่ก็นั่งจู้ผมอยู่นั่นแหละเอ้าไม่ดึงสักทีวะพี่เราเดินคู่ไหม รีเฟกเลยมา
มา เดี๋ยวพี่รีเฟกไวชลา
มา เจอเจอ เฮ้ย เอ้ามันน็อกสามไม่ใช่เหรอ เอ้า เชี่ยอะไรวะ
ข้างบนโอ้เกือบตายแล้วว่ะ เอ้า
เอาสองตี้เหรอวะ
หนูต้องเฝ้าศพให้มันเนี่ยอยู่ข้างหลังค่ะอยู่ข้างหลังคอนคอนฟ้าพี่
ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้เกือบตาย
โอ้ยเฮียแม่งรวมตี้เฮียมึงโคตรโกงเลยอ่ะ
เอาแล้วใครปาเน็ตมาพี่
ไม่รู้นะ
พี่มันรวมตี้อ่ะ
ไม่ได้ป่า
ปลาดักเปล่า
เอา
หนูเฝ้าศพให้
ไอ้ตุ้ยนุ้ยพี่ตายแล้วไม่ต้องตาม ปีกไก่คือของข้าข้าวเหนียวห่อละห้า นามของข้ากิ้งก่ายุทธยาอะไรของมึงวะ
เย่
แม่งคนน่ากลัวน่ากลัวชามูด
งอแงยิบหายวะโอ้ ก็มันรวมตี้กันหนึ่งใครจะไปไหวเราคิดว่าเออน็อกสองน็อกสามเอ้าเหลือตัวเดียวเราก็โถมดิ แล้วออกมาไหนสองตัวมายิงอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะใช่แล้วบ่ได้อ่ะ
โอ้โหเธอเฮ้อ
ใช่แล้วบ่ได้
เฮ้อ
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยว จะอมลิ้นทำไมทุกคน
แล้วที่น้องอมอย่างอื่นพี่ไม่เห็นพูดเลยอมตังอะไรอย่าง
พี่จะอมลิ้นกันทำไมอ่ะ
เอ้ย
เงี้ยอมตังอ่ะ
ไข่อมอะไรก่อน
อมลูกอม
เตี้ยเกินปุยมุ้ยอ่ะ เออถามจริงตี้หนึ่งเอาไอ้ปืนลงหรือเปล่าเคยเอาลงหรือเปล่า แล้วมึงจะรวมตี้กันทำไมกูถาม
พี่ข้างบ้านเขาเขาหินปลายัง
กากากแบบนั้นก็สมควรนอนกล่องครับ
อุ้ย
ป้าระวังแกไม่ได้นอนกล่องนะแต่นอน
เฮ้ยเล่นนี่ดีกว่าไม่เล่นนานละ เอ็ม จี
โรงแรมห้าดาวจะบอกว่านอนโรงธรรมดาก็น่าเกลียดผมแชร์ stream พี่ลงในกลุ่มคนล่าผีกองกอยแล้วครับยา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 
ผีกองกอย
ยายายา
ยายายา
พี่คนตาบอดฝากมาบอกว่าพี่หล่อมากเอ้ย
วิ มีนะ
จริงเหรอ
มี
เอาละครับ
มี
จริงด้วย
แล้วเหมือนจะมายัดทางด้านบ้านนี้ครับแล้วมีคนวิ่งขึ้นไปตรงด่านฟ้าครับพยายามจะเข้าไปกดแล้ว
คน
กระชับพื้นที่เรียบร้อยกระโดดลงมาหรือเปล่าแล้วตามไปติดๆด้วยปืนนี้แล้วหมอบนอนลุกจังหวะลุกแบบนี้แล้วโดนระเบิดแล้วน็อกดาวน์ลงไป
พี่เน็ต
พยายามซ้ำแล้วเก็บออกจากสนามไปเป็น สิบสี่ เค ครับโอ้โหได้แต้มมาคนหูหนวกบอกว่าพี่ภาคสนุกมาก
ไม่ไหวแล้วพี่ดอย
จินตนาการมึงสุดยอดมากเลย ไอเด็กเปรต ตามหารักแร้หรือเปล่า ป้าถอนขนจักรแร้มั่งนะดำปีเนี่ย ดูแลตัวเองนิดนึงป้าไม่ใช่ว่าเออไม่มีผู้ชายสนใจมาหกสิบกว่าปีแล้วก็ปล่อยตัวลกล้างขนาดนั้นพี่ผมปวดเยี่ยวว่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อน
สโมก
มึงอย่าลืมเอาผ้าไปตากด้วย เดี๋ยวข้าวไม่สุก แล้วฉีกขวาอ้อมใต้เนินต่ำไปไม่ให้ศัตรูได้เห็นครับแล้วมีการสโมกอย่างทางด้านหน้าเหมือนจะยัดเลยหรือเปล่าแต่เป็นก้อนแมนจะตัดสินใจจะโดนด้านหลังยิงมาต่อไหมแต่โดนสวนกลับมาแล้วโดดลงมาโดดลงมาแล้วยังไงฉีกขวาขึ้นไปกด เอ็ม โฟร์ คูณสี่แล้วโดนยิงไปทางด้านซ้ายหายมานาสิบเอ็ดพีแล้วกด
โอ้ยอย่าโดดอย่าโดด
drop shot ลงไปในวันนี้โอ้โหแม่เฉียดไปนิดเดียวครับ ไม่งั้นน็อกดาวน์แน่ๆครับคุณผู้ชม เป็นด้านของน้องตุ้ยหนุ่ยครับ set smoke ปิดไว้ให้เพื่อนครับแล้ว เค อี เอ็น ครับไปโดนน็อกดาวน์อีกด้านของ blue zone ด้านหลังครับแม่เสียแต้มไปฟรีๆเลยครับกับการน็อกดาวน์แบบนี้ครับน่าจะเข้าดะน่าจะเข้าวงไม่ทันแล้วครับ blue zone phase สุดท้ายอัปเดตในอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ โอ้โหแล้วเก็บออกจากสนามไป แม่เป็น blue zone นะครับ กอดแมนกำเนตนับมาหน่วงวิมาแบบนี้ครับแล้วโยนไปทางโคนต้นไม้ระเบิดไปแต่ไม่มี damage ติดครับคุณผู้ชม มาดูน้องตุ้ยนุ้ยกันบ้างดีกว่าครับจังหวะนี้พยายามจะลุกขึ้นจูงหาจังหวะยิงครับ เอ็ม โฟร์ สลับมาเป็น เอ ดับเบิลยู คู่ใจครับกดคูณแปดมาไม่มีหัวโผล่มาครับ แม่ถ้ามีหัวโผล่มาบอกได้เลยว่าแตกจริงๆครับ เอาแล้วครับผมพิงครับไปน็อกดาวน์นี่นะคุณซูกระเดะลงไปอย่างอีกทางด้านหนึ่งของแมนที่ครับ กดยิงกดมาไกลๆทางด้านนี้แล้วหัวนิ่งๆแบบนี้แล้วเป็นน้องบูบี ตุ้ยหนุยครับ
บูบี้อีกแล้วกู
น้องตุ้ยหนุยครับแม่แต่หายไปห้าสิบ เอช พี ได้มาหนึ่งน็อกครับ กอดแมนพยายามจะเข้าไปประชิดนะครับแล้ววิ่งเลียบไปตามต้นไม้ครับเพื่อหลบสายตาของศัตรูยังมียิงกดมาอยู่ครับแต่กอดแมนหายไปประมาณแปดสิบ เอช พี เลยยังคงหลบได้อยู่ครับ โอ้โหตอนนี้แล้วโดน เตอร์มอฟครับเตอร์มอฟของกอดแมนครับน็อกไปสองโอ้แล้วน้องตุ้ยนุ้ยของเราครับเลือกที่จะทิ้งเพื่อนไว้ทางด้านหลังแล้ว
เฮ้ยตัวนี้อยู่ไหนวะ
move เข้าวงดีกว่าครับ ดึงอันดับได้อยู่ครับแล้วกอดแมนครับไหลตายไป เข้าโซนเรียบร้อยแล้วครับ ฮาวไรครับกับอีกประมาณสองทีมนะฮะ คุณผู้ชม แล้วออกไปสเปรย์แบบนี้แล้วดวงสวนกับมาหงายชดาไปเลยครับคุณผู้ชมจบอันดับที่
โอ๊ย เฮ้ย
สามหนึ่งใช่ไหมน่ะ
สาม
สามเหรอเอาแล้วตัวข้างบนไม่ยิงไอ้ตัวเนี้ยมันโผล่มายิงเราอะโอ้
อะไรนะ โมโลท็อปเอาไอ้เหี้ย
อ่า
บนบ้านน่ะ
เมื่อกี้กูพูดว่าอะไรวะ